ตัดสินใจลงเรียนคอร์สที่แพงที่สุดในชีวิต ตอนโอนมือสั่น แล้วรวมมูลค่าพอร์ตตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดแปดแปด ล้านแล้วค่ะและไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ พี่คนนี้นะคะ ตอนนี้รวมมูลค่าพอร์ตของเขาคือ สามสิบเก้า ล้านค่ะทุกคน คุ้มค่าไหมคะ กับวันนั้นที่เหงื่อออกมือสั่นเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ Winning Day ต่อนะคะ พี่คนนี้นะคะ ครบรอบหนึ่งปีพอดีเลย ที่ลงเรียนคลาสกับครูส้ม แต่ว่าลงเรียนมาตั้งแต่ REMC แล้วนะคะ หลังจากที่ฟังคลิปฟรีและมีผลลัพธ์บ้างเล็กน้อย วันนี้ขอมาแชร์ Winning Day ครบหนึ่งปีของเขาค่ะทุกคน ขายไปแล้ว สิบสี่ ทรัพย์ คุณเห็นกำไรไหมคะ กำไร ห้าจุดแปด ล้านค่ะแล้วกำลังรอขายอีก สิบสาม ทรัพย์ กำไรที่รอขายคือ สี่ ล้าน กู้เข้าพอร์ตอีก สาม ทรัพย์ มูลค่าพอร์ต สิบสาม ล้าน ทำวงเงิน OD ไว้อีกมูลค่า หนึ่งจุดหก ล้าน ตอนนี้รวมมูลค่าพอร์ตของเขาคือ สามสิบเก้า ล้านค่ะทุกคน ทะลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้แบบก้าวกระโดดมากๆ ชี้ไปนะคะ ที่เพื่อนของเราคนนี้ค่ะ เพื่อนเราทำได้ ฉันต้องทำได้เหมือนกันค่ะ วนลูปรวยค่ะทุกคน ถ้าคุณตั้งใจจริงหนึ่งปีของคุณ คุณสามารถสร้างเงินแปดหลักได้ค่ะ คุณสามารถสร้างพอร์ตแปดหลักแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ และไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ ไปดูคนนี้ค่ะ พี่เดียของเรา เมื่อปีที่แล้ว ตัดสินใจลงเรียนคอร์สที่แพงที่สุดในชีวิต ตอนโอนมือสั่น โอนไปฉันได้ค่าคลาสคืนไหมวะเนี่ย โอนไปเหงื่อก็ไหลไป เงินแสนออกจากบัญชีไปแล้ว ตอนนี้กระเป๋าเบาฟิวเลยแต่พี่เดียให้ความสำคัญกับการลงทุนในความรู้มากๆค่ะ แล้ววันนี้เขาเดินทางมาครบหนึ่งปีแล้วนะคะ พี่เดียขายทรัพย์ไปแล้ว สิบเอ็ด ทรัพย์ รอขายอีก เจ็ด ทรัพย์ กำไรตอนนี้นะคะ ถ้าขายไปแล้ว สิบเอ็ด ทรัพย์ คือกำไร สามจุดหนึ่งสาม ล้านค่ะ กำไรรอโอน เจ็ด ทรัพย์อีก สองจุดเจ็ดแปด ล้าน รวมกำไรจะ หก ล้านแล้วค่ะทุกคน แล้วรวมมูลค่าพอร์ตตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดแปดแปด ล้านแล้วค่ะ คุ้มค่าไหมคะ กับวันนั้นที่เหงื่อออกมือสั่นมาไกลเกินฝันมากๆ และเป้าหมายของเขาคือไปให้ถึงร้อยล้านค่ะทุกคน เขาจ่ายค่าคลาสมา เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะ แต่สิ่งที่เขาได้ไปคือ หก ล้านแล้วนะคะ เกือบเกือบกี่เท่าคะเนี่ย ถ้าตีตรงนี้เป็นสักแสนหนึ่ง หกสิบ เท่าแล้วนะคะ พี่เดียทำได้ ฉันต้องทำได้เหมือนกันค่ะ มันจะต่างกันตรงไหนคะ framework เดียวกันเลยอ่ะ มันต่างกันแค่ข้อเดียว คุณลงมือทำได้เท่ากับที่พี่เดียลงมือทำไหมพี่เดียเขาลงมือทำขนาดไหน เราต้องลงมือทำขนาดนั้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เหมือนกันค่ะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ทำให้ตอนนี้เขามีเงิน หก ล้านแล้วอะค่ะ แล้วคุณดูนะคะ กฎของการเข้าห้องเรียน เขาเขียนไว้เลยนะ เรียนแบบจุ่มตัว พันเอ็กซ์ ตรงต่อเวลามี energy ตอบทุกคำถาม ถามทุกครั้งที่สงสัย ตั้งใจทำทุกเวิร์กช็อป คุณเห็นวิธีการเขาไหมคะ นี่คือโมดูลแรกของเขาอะ แล้ววันนี้เขามาไกลขนาดไหนคะ พวกเราก็ทำได้เหมือนกันนะคะ